รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พวกเราค่ะ
เค พี เอ็น Live สด
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดีติดขอบจอ
แสบซ ดติดขอบจอนะครับ คือต้อง
อ่ะทำไมคะ
สอนสอนท่าก่อนสอนท่าเราจะมีท่าประจำรายการเออคือท่าที่เรามั่วๆกันเมื่อกี้แหละ
สอนท่า ใช่แล้ว เมื่อกี้แหละนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็จะได้เห็นกันไปแล้วนะคะสดๆแบบนี้นะ
นะ อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้ค่ะ เรานะคะทั้งสองคนก็จะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ
ครับ
ของผู้เข้าประกวดทั้ง สิบ คนเลยนะคะ
ครับ
สดๆแบบนี้
ใช่ประจำใช่ครับครับเออ
ทุกๆวัน ค่ะ อ่ะทุกวันไหนบ้าง
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับพวกเราก็จะมาเจอกันสดๆแบบนี้จะมาเมาส์กันเลยว่าในเบื้องหลังเนี่ยเขามีการแบบเฮ้ยมีการฝ่าฟันอะไรกันบ้างทั้ง
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อ่า
สิบ คนเนี่ยของการประกวด
อ่า
เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ The Battle Series นะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องเลยนะคะ
นะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเพิ่งจะมีงานแถลงข่าวกันไป เมื่อตอนกลางวันแล้วก็ได้ไปดูด้วยแหละ
อ๋อ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปร่วมงานด้วยขอบอกว่าสุดยอดมากๆคือ
แอบชอบคนไหน
เดี๋ยวรู้ <laughs> ชัดเจนในตัวตนมาก
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย นะ คือวันนี้วันนี้ทั้งสิบคนจะมารายการเราเลยนะ
เออ ถูกต้องเลยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ที่สิบผู้เข้าประกวดเนี่ยจะมา
ออกรายการเออมาเปิดตัว
เฉพอมาแบบว่าเปิดเผยเปิดตัวเผยโฉมของตัวเอง
เปิดเผยนี่เหมือน เปิดเผยเปิดเผยอะไร
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแซบกันกับพวกเขาว่าเอ๊ะเขาเนี่ยจะแบบมีอะไรจี๊ดๆอะไรโดนๆให้พวกเราเนี่ยได้ล้วงลึกกันบ้างเออ
นะ ครับผม ใช่เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายสีแดงฝ่ายเสียงดีนะหรือว่าฝ่ายสีน้ำเงินคือฝ่ายหน้าตาดีแล้วก็ลีลาเด็ดอะไรอย่างนี้
ค่ะ ฝ่ายเสียงดี ฝ่ายหน้าตา โอ้สุดยอดเลยอะชอบตรงลีลาเด็ดนี่แหละ
ลีลา ลีลาอะไร
เดี๋ยวอยากจะรู้จริงว่าจะลีลาเด็ดจริงหรือเปล่า
นะครับผมก็สำหรับผู้ชมคนไหนอยากมาพูดคุยกันนะครับก็สามารถพิมพ์
<laughs> ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันมาได้นะครับพิมพ์เค
ค่ะ
พี เอ็น ตามด้วยข้อความส่งมาที่
ค่ะ
สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทาง Instagram ของเราก็ได้นะคะ กับ pop underscore ที วี นี่แล้วก็
ใช่เลย
อีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครที่ชอบอยู่หลังคีย์บอร์ดนะนอกจากที่จะเข้าไป
อืม
search ข่าวน้องๆแล้วนะคะ ยังสามารถเข้ามากดไลค์ค่ะ กับแฟนเพจของเราได้นะคะ กับ Pop Live ที วี
รวมถึง Twitter กันด้วยนะทวิตกันมาเยอะๆนะเราอ่านกันทุกข้อความแล้วก็ทุก
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เอส เอ็มเอส
ค่ะ
อย่างเงี้ยน้องๆเขาได้เห็นกันจะๆแน่นอนตรงนี้เลยนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ต้องบอกว่า Instagram ตอนนี้กำลังฮอตมากนะ
อืม
เดี๋ยวจะมีการอัปเดตรูปน้องๆเนี่ยขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเข้าไปกดไลค์แล้วก็
ใช่เลย
follow พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมนะเออใช่
เอ อเนาะ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยงานแถลงข่าวเป็นอะไรที่แบบจี๊ดมาก
อืม
เพราะว่าเขามีการขึ้นมาโชว์เพลงธีม
อืม
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะสำหรับปีนี้แล้วก็จะใช้ปีต่อๆไป
จริงเหรอ อ๋อเออเออเออ
ขอบอกว่าเป็นอะไรที่เลิศมากคุณไม่ได้ร้องสินะ
ใช่ใช่แก่แล้ว
เออคุณไม่ทัน
แก่แล้วนะ
<laughs> คุณพลาดไงเออ
นะก็เดี๋ยวต้องรอฟังกันดูนะครับว่าจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะแล้วก็เสียงเนี่ยนะคือจะบอกว่าต่อให้ฝั่งของฝั่งสีแดงที่เป็นฝั่งเสียงเนี่ยคือเขาเสียงดีคุณภาพจัดอยู่แล้วอ่าแต่ว่า
ทำไม อืม แต่เขาหน้าตาดีด้วย
หน้าตาดีด้วยแล้วฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยต้องบอกว่านอกจากที่หน้าตาดีแล้วเสียงเขาก็ดีด้วยนะคุณเพราะว่าวันนี้เราแบบได้เห็นการโชว์พลังเสียงของเขาด้วย
อ่าฮะ อ๋อเออ อืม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 อ่ะแล้วแล้วถ้าถ้าพี่แอมเป็นจะอยากเลือกไปอยู่ฝ่ายไหนแดงหรือน้ำเงิน
เออ จริงๆอ่ะวันนี้เขาบังคับให้เราอยู่ฝั่งสีแดง
แต่
แต่ใจมันไปอีกฝั่งนึงละ
เอาละเอาละ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าพี่แอมเล็งใครไว้นะครับเออ
เฮ้ยรายการสดเดี๋ยวแฟนคลับจะตีเรา
อ๋อโอเคขอโทษไว้ก่อนขอโทษไว้ก่อนเออ
ไม่เอาไม่เอาเออ
นะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอ่ะแต่ว่ายังไงนะคะอย่างที่เพิร์ทบอกตั้งแต่แรกเลยนะว่าถ้าหากรักใครชอบใครนะคะอยากจะมาบอกอะไรกับพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะหรือว่ามีคำถามอะไร
ครับ ใช
อยาก่จะฝากถามก็สามารถเข้ามาถามได้นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นการออกรายการสดรายการแรกในประเทศไทยของพวกเขาด้วย
ครับผมนะ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากถ้าหากว่าให้คุณมีคำถามที่อยากจะถามน้องๆรุ่นใหม่เออคุณถือว่าเป็นรุ่นพี่คุณอยากจะถามเขาว่าไง
ใช่เลย อืม ว่า วันถามมาถามว่าวันนี้งานแถลงข่าวตื่นเต้นไหมอย่างงี้เอออย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ย เขาถามกันไปหมดแล้ว
ทำไม <laughs> เอาจริงอ่ะ
ไม่จี๊ดเลย
ต้องต้องแบบล้วงลึกเลยใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยคนนี้แอบหมั่นไส้คนไหนไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ได้เลย เอ อเพราะว่าวันวันนี้นะต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเขาจี๊ดกันตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้วเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน
เออ อื ม มีการเหน็บแนมกันด้วยเหรอ
ใช่อีกหนึ่งสีสันเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเขาทั้งสิบคนมารอเราอยู่แล้วค่ะใครอยากที่จะมาชมมาดูพวกเขานะแล้วก็อยากจะรู้ว่าฝั่งสีแดงเสียงเป็นยังไงแล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินนะคะหน้าตาจะดีขนาดไหนนะเดี๋ยวรอช่วงหน้านะคะกับรายการ
อ๋อ ได้ ครับ ครับ
เคพี
เค พี เอ็น Live สดแสบซ
เอ็น Live สดแสบซี๊ดีติดขอบจอค่ะ
ติดขอบจอครับ เดี๋ยวพักกันสักแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ